ตา เก่งจังเลยเนี่ยตอนนี้งาก็สวยด้วยหล่อด้วยแต่งงานแล้วเรียบร้อยนะครับดูตาดูตาดูตา นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่พี่แสนตันนะแม่แม่หลายๆคนคิดถึงพี่แสนตันมาก นะแม่แม่หลายๆคนคิดถึงพี่แสนตันมาก อันนี้คือกระเช้าของนะครับกระเช้าของพี่แสนตันนะครับที่เราเก็บกันเมื่อสักครู่นะครับที่เราเก็บกันเมื่อสักครู่แล้วก็เดี๋ยวนะครับเราจะลังจะเอาให้พี่แสนตันอุ้ยพี่แสนตันท่านี้สวยมากจังเลยลูกทำไมน่ารักจังเลยนี่20ครับน่ะ นะนั่นคือ20กระเช้าครับเต็มเข่งแล้วก็มีเข่งใหญ่แล้วก็เข่งเล็กด้วยนะครับ พุงหมาน้อยเริ่มมาแล้ว พุงหมาน้อย มาแล้วมาแล้วเอาเต้นโยกโยกโยก โยกหน่อยโยกหน่อยเราต้องมีดนตรีในหัวใจขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหเอาเนียนเนียนเนียนมือมามือมาเอาเนียนใหญ่เลยเนียนแล้วเนียนแล้วเนียนแล้ว <laughs> เดี๋ยวใหญ่รอก่อนรอก่อนใจเย็นๆแสนตันขาดจากเปใช่ไหมขาดจานเปใช่ไหมนี่อ๋อจานเปไม่ได้เอาลงมาด้วยครับตรงนี้เรามีโต๊ะอยู่นะเรามีโต๊ะอยู่นะครับ พี่แสนตันขายาวมากจะเป็นหุ่นนายแบบนะตอนนี้น่าจะสูงประมาณสัก108 2 เมตรแล้วมั้งนี่เสือยังนะ
น่าจะ สองแล้วครับ
น่าจะ2 เมตรแล้ว
เกือบสองแล้วครับ
เกือบ2 เมตรแล้วนะครับเดี๋ยวแสนเดี๋ยวขอข้าวโพดหน่อยขอข้าวโพดให้พี่แสนตันหน่อยโอ้ข้าวโพดก็คือเรียงเม็ดสวยมากนะครับ ดูครับดูข้าวโพดของเราครับอันนี้มันโชว์ได้หรือเปล่าข้าวโพดเนี่ย นี่ข้าวโพดสวยมากเอาไปเลยหยิบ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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บพี่เต้สวัสดีครับ อันนี้พี่เต้นะครับดูแลพี่วาเลนไทน์อยู่นะครับแล้วก็วันนี้ก็มาช่วยฝึกนะครับน้องแสนตันนะครับปกติแล้วลุงแจ่มจะเป็นคนดูแลแสนตันนะครับจะเป็นคนเก็บขี้เก็บเยี่ยวเก็บเยี่ยวด้วยหรือเปล่าเยี่ยวไม่ต้องเก็บน้อยเก็บขี้อย่างเดียวนะเก็บขี้แล้วก็ให้อาหารแล้วก็ให้อาหารโน่นนี่นั่นแล้วก็มาคอยดูแลนะครับแสนตันอยู่นะครับแต่ก็มีพี่เต้นะครับมาช่วยฝึกน้องอีกทีนึงนะครับเมื่อกี้ถามพี่เต้ว่ามีโอกาสที่ นะมีโอกาสที่แสนตันจะได้ไปเป็นกู้ภัยไหมนะครับก็ต้องรอดูว่านะครับใครจะ พาน้องไปได้บ้างนะครับแต่ว่าพี่เต้อาจจะต้องดูแลพี่วาเลนไทน์อยู่นะจะต้องดูแลพี่วาเลนไทน์อยู่ตอนนี้คือกระเช้าของเราเต็มคือเต็มจนล้นมากนะครับตอนนี้คือกินได้เลยครับกินได้เลยให้น้องกินได้เลยเด้อ ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณแม่ก่อนขอบคุณแม่ก่อนเร็ว ขอบคุณแม่แม่ก่อนลูกขอบคุณแม่แม่ก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ เก่งมากเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากแสนตันเก่งจังเลยลูก โอ้พี่เต้ยังไม่ให้กินนะต้องฝึกกันก่อน ต้องฝึกกันก่อนต้องฝึกกันก่อนดูสิว่าจะต้องทำอะไรอีกจะต้องทำอะไรอีกแล้วเรามารอดูกันว่าเขาจะต้องทำอะไรกันก่อน เราต้องฝึกก่อนถึงจะได้กิน
พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ไป
มาได้เลยนี่นะครับโอ้โหต้องรอเวลาด้วยนะครับไม่ใช่พุ่งเป็นจรวดปวดปาดเข้ามาเลยนะต้องรอเป็นเวลาก่อนนะต้องบอกก่อนว่า พร้อมแล้วกินได้นะครับถึงจะสามารถโผล่เข้ามาได้นะครับ ต้องรอก่อนนะอันนี้คือเราต้องฝึกน้องนะครับให้น้องเป็นช้างที่น่ารักนะครับเป็นช้างที่หล่อแล้วก็น่ารักด้วย ดูขาดูขาอารมณ์ดีใช่ไหมเนี่ย เอาลูกแล้วหนูเอาลงไปทำไมข้างล่างอะลูก <laughs> เอาลงไปทำไมอะลูก ให้ไก่เนาะโอ้แล้วมีเผื่อแผ่ด้วย เผื่อแผ่ไปถึงน้องไก่อีก ขาดีตลอด น้องดีตลอดนะน้องมีเขาเรียกว่ามีน้ำใจ มีน้ำใจเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นด้วย นั่นน่ะไก่ก็มาจิกกินอยู่นั่นน่ะ
ขอมีส่วนร่วม
เขามีส่วนร่วม นะกินคนเดียวไม่ไหวนะมันเยอะเกินนะเต็มโต๊ะเลย นะครับ มาพ่อแสนหลวงรอแป๊บหนึ่งนะครับ คงจะอารมณ์ดีสบายอารมณ์มากใช่ไหมนี่ กินไปดีดขาไปเล่นไปเนี่ย แบ่งไก่ครับอ๋อนะเขาแบ่งไก่ให้กินด้วย แสนตันจะเหมือนมีนาไหม เลี้ยงไก่ด้วย <laughs> อุ้ยไก่ของหนู <laughs> แสนตันอารมณ์ดีตลอดเวลาเลยค่ะนะครับเนี่ยวันนี้พาท่านวันพามานะพาแม่แม่น้อยอ่ะ ใช่ไหมฝั่งนู้นมีใครนะครับอึ่งอ่างใช่ไหมดูดอยใช่ไหมครับ
วิชาการ ครับผม 10 กว่าปีที่แล้วแต่
ปิงปิงใบตองครับผม
โอ้ดูดอยปิงปิงแล้วก็ไปตองอุ้ยโน่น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 เส้นหลวงไหว้เส้นหลวงไหว้เส้นหลวงกราบเส้นหลวงกราบ
มันอยู่ที่จิตสำนึกของแต่ละ
สลองว่าให้ผมเถอะผมรอนานแล้ว
วานแต่ละที่อย่างนี้แม่เล็กเนี่ยทุกคนเราเนี่ยคอยยกระดับทั้งนั้น
เดี๋ยวเอาแวะไปหาดูดอยหน่อยเอาอะไรมีกระเช้าเล็กๆสักหน่อยไหมเดี๋ยวขอแบ่งได้ไหมพี่เต้ ถ้าแบ่งได้ไหมตอนนี้แบ่งได้แบ่งได้ เดี๋ยวขอกระเช้าเมื่อกี้หน่อยครับเดี๋ยวจะเอาแบ่งไปให้พี่ ดูดอยฝั่งนู้นหน่อยนะครับไปดูดอยปิงปิงแล้วก็ใครนะมีหลายคนเลย
ใบตองครับผม
ใบตองด้วยนะครับแสนหลวงหิวแล้วค่ะเดี๋ยวแบ่งกันไปนะ พี่แสนตัน พี่แสนตันแบ่งดูดอยด้วยไหมลูกแบ่งน้องดูดอยด้วยนะ ครับ โอเคนะครับนะ
ถ้าเขาฮับจ้า
แบ่งดูดอยไหม
เรื่องจบไปแล้ว
แบ่งดูดอยได้ไหมครับขอจับปากหน่อยปากน้อยๆเนี่ยปากน้อยๆนี่เนี่ยปากน้อยๆเนี่ยปากน้อยๆเนี่ยปากน้อยๆเนี่ย
ของมาโจมตีพระอาจารย์
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนรอบห้องนะครับใจเย็นๆลูกอุ้ยขา ขาดอีกแล้วขาดอีกหลายเชือกเลยใช่ครับก็คือขาดน้องดูดอยปิงปิงแล้วก็อะไรนะใบตองนะครับที่ยังไม่ได้อยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปแบ่งจากพี่แสนหลวงด้วยเราไปแบ่งพ่อแสนหลวงแล้วเอาไปแบ่งกันฝั่งนู้น ไปพี่เต้เราไปหาดูดอยกัน นะไปแบ่งจากของพ่อแสนหลวงด้วยหน่อยมาเรามาเทให้พ่อแสนหลวงเลย เรามาเทให้พ่อแสนหลวงเลยครับ เราพ่อแสนหลวงนี่จะเทใส่อะไรดีอะ เรียบร้อยโต๊ะกระจายแล้วเรียบร้อย <laughs> โต๊ะแสนหลวงปลิวอีกแล้วนะครับ ตอนนี้คือทำโต๊ะไม่ไหว นะครับทำโต๊ะไม่ไหวแล้วตอนนี้ โอ้พี่แซกไม่เจอกันนานเลยสวัสดีครับ ยังตกมันอยู่นะ พ่อพังโต๊ะอีกแล้วเหรอใช่แล้วโต๊ะพังอีกแล้วนะครับ ตอนนี้มันขึ้นจุดสีแดงอ่ะคุณแม่สะดุดหรือเปล่าไม่รู้นะ สะดุดไหมครับเนี่ยสะดุดไหม เหมือนจะสะดุดเลย
เจ๊แบนทุกอันแล้วก็จะถอดละ เดี๋ยว
แบ่งก็ได้นะ
กินน่าจะไม่หมดเดี๋ยวเอาอึ่งไข่มากินด้วยก็ได้ครับ
เอาไข่มากินนู่นเหรอ
ครับผม
โอ้เราเอาอึ่งไข่มากินกับพี่เต้ไม่ใช่เอามากินกับเส้นจันทร์มากินกับพี่เต้ปะ <laughs> เอาอึ่งไข่มากินกับพี่เต้ไม่ค่ะไม่ค่ะเอ้าดูได้อยู่ใช่ไหมครับถ้าดูได้ก็ท่านมันไม่เป็นไรนะเอ้ามีคนบอกว่ากระตุกสะดุดค่ะเอา ยังไงดี สงสัยจานเปแสนหลวง แสนหลวงนี่แหละจะโยนเป็นอีกเชือกแรกนะครับตอนนี้เราเตรียมจานเปไปให้แล้วนะครับจานเปไปให้แล้วนะครับไม่สะดุดนะครับปกติค่ะโอเคถ้าปกติเดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วกันอุ้ย แสนหลวงได้เลยเหรอนี่แบบนี้ได้เลยเหรอครับ เมื่อกี้ไม่ได้นะเมื่อกี้นี่ แสดงว่าตอนนี้แสนหลวงเริ่มดีขึ้นเยอะแล้วเนาะ ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะได้ สบายสบายแล้วนะพ่อนะพ่อรู้สึกว่าจะเหนื่อยมากแล้วนะครับตอนนี้แสนหลวงคือ นะเมื่อกี้พี่ควานก็เข้าไปให้อาหารของแสนหลวงใกล้ๆได้เลยนะเมื่อกี้เนาะ
ครับได้แล้วครับ
น่าจะอีกนานไหมกว่าจะหายตกมัน
ที่ว่าอันที่หน้านี้ก็จะหายแล้วครับ
พ่อแสนหลวงใจสู้นะพ่อนะ โอ้โหทำไมขลำบวมขนาดนั้นน่ะ ใครเอ่ย
ใบตองกับปิงปิงครับผม
เขากินด้วยกันได้เนาะ ใบตองกับปิงปิงกินด้วยกันนะลูกนะ มีตะกร้าเหลือไหมคะ ตอนนี้ตะกร้าไม่เหลือแล้วครับนะครับตะกร้าไม่เหลือแล้วนะครับตะกร้าไม่เหลือแล้วกระเช้าไม่เหลือแล้วครับตอนนี้เพราะเราร่วมโยนกันข้างบนมาแล้วนะครับร่วมโยนกันข้างบนมาแล้วเดี๋ยวเอาอึ่งไข่ไปกินกับ แสนตันนะครับ มั่นใจนะว่ากระเช้าเราจะยังมีชีวิตรอดปลอดภัย <laughs> ตอนนี้น้องใบตองกับใครนะปิงปิง นะครับน้องใบตองกับปิงปิงกำลังสวบกระเช้าใหญ่เลยตอนนี้ นะครับ เหลือกระเช้าไว้นะลูกนะกินแต่ผลไม้ <laughs> เหลือกระเช้าไว้กินแต่ผลไม้นะลูกนะ อันนี้น้องใบตองกับน้องปิงปิงนะครับกินด้วยกันอุ้ยทำไมน่ารักจังเลยนะครับสองสาวครับสองสาวสองสาว โอเค มาเลยอึ่งไข่มานี่มาเลยไปอึ่งไข่ไปเลย เดี๋ยวอึ่งไข่จะไปกินกับพี่ตันตัน นะครับอึ่งไข่จะไปหาพี่ตันตันเดี๋ยวไปกินกับพี่ตันตันเอ้าแล้วทำไมคนโตนี่ไม่ได้กินน่ะ โอ้ยอันนี้ใครนะ อันนี้น้ำปิง โอเค เดี๋ยวเรารอเก็บกระเช้าก่อน เฮ้ยเก็บได้หรือเปล่าวะเนี่ย ค่อยๆกินแม่ค่อยๆกิน อันนี้สาวน้อยนะกำลังเป็นสาวกำลังเป็นสาวทั้งสองคนเลยเนี่ยนะครับใบตองแล้วก็ปิงปิงนะครับ สาวน้อยสาวน้อย น่ารักมาก แล้วก็คือเก็บ กินแล้วก็เก็บตะกร้าด้วยนะลูกนะ กินแล้วเก็บด้วยลูกคนเราต้องกินแล้วก็ต้องรู้จักล้างเข้าใจไหม เก็บตะกร้าไปล้างด้วย ท่านวันให้ควานมาเก็บเถอะค่ะ <laughs> นั่นแหละท่านวันพูดเล่นไม่ได้เข้าไปหรอกนะครับ เราไม่เข้าไปหรอกนะครับเราไม่กล้าที่จะเสี่ยงขนาดนั้นนะครับไม่กล้าเสี่ยงขนาดนั้น เดี๋ยวเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยนะเดี๋ยวก็ไปโทษช้างอีกนะครับแทนที่จะโทษคนนะ ไม่ได้นะ ครับ โน่นนะครับพ่อแสนหลวงกำลังกินนะครับกำลังกินใหญ่เลยฝั่งโน้นนะครับลูกพระครูออสไหมคะใช่โอ้นะครับอยู่ที่บ้านดูดอยนี่แหละนะครับอยู่ที่บ้านดูดอยนี่แหละบ้านพักช้างตระกูลแสนนี่แหละนะครับตอนนี้ก็ได้อานิสงส์นะครับโรงช้างใหญ่ๆนะครับเอาพี่ปิงปิงนะครับกับพี่ใบตองมาอยู่ในนี้ได้แล้วนะครับมาพักได้แล้วเพราะว่าพี่คนโตอ่ะขึ้นไปอยู่ข้างบนกันหมดเลยตอนนี้นะครับแล้วก็เหลือเด็กๆไว้นะครับเด็กๆเหล่านี้ก็คือจะสามารถรับแขกได้ นะครับสามารถรับแขกได้แต่ว่าพี่คนโตอ่ะพี่ตัวใหญ่ทั้งหลายครับอันนั้นไม่สามารถรับแขกได้นะครับแต่สามารถกินกระเช้าได้อย่างเดียวนะเป็นสายสูบ <laughs> เป็นสายสูบนะเป็นสายสูบอย่างเดียวอย่าเก็บตะกร้ามาปาใส่ท่านวันนะลูก อ่ะขอตะกร้าคืนหน่อยเร็ว แล้วขอตะกร้าคืนหน่อย เป็นวิดีโอขอวิดีโอขอพี่แซคขอตะกร้าคืนหน่อย อ่ะตะกร้าขอตะกร้าคืนหน่อยเร็ว ขอตะกร้าคืนหน่อยครับอุ้ยอันนี้ใคร จะเอ๋จะเอ๋ อุ้ยเขาจะมาสัมผัสเราด้วยเนี่ย แม่ขาเราต้องเพิ่มกระเช้าให้เด็กๆมีงวงกันอีกไหมคะตอนนี้ผลไม้ก็ต้องคงจะเป็นถ้าจะเพิ่มกระเช้าก็คงจะต้องเป็นกระเช้าของดูดอยแล้วครับตอนนี้ มาขอกระเช้าหน่อยลูกมาเร็ว ขอกระเช้าหน่อยเร็ว กินอย่างเดียวอุ้ย พี่แซคบอกว่ากินอย่างเดียวอุ้ยสมัยเป็นคนเป็นตาสร้างเนาะกินอย่างเดียววันนี้แม่อันนี้ก็ได้ฮือ
กำลังถ่ายวิดีโอ
ใช่ กินอย่างเดียววันนี้แม่เว้ยเราหูจักเก็บได้แต่กินไม่แต่กิน กันละเงือดคัก อ่ะขอบคุณกันยังดีเอ้าไม่มือหนนะมือหนนะมือหนนะ เอามือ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 งามๆเอาไหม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 เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาหนึ่งสองสามเอามือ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 กินแล้วก็หูจักขอบคุณขอบไม้ล่างไม้ล่างมือเออสุดยอดอุ้ยสมันผู้งามผู้จบคักแน่ ใบตองสุดสวย สับต้องเข้าแล้วค่ะ AI ต้องแปลแล้วค่ะ เก่งมากๆลูกสาวเก่งมากๆนะครับอันนี้น้องใบตองแล้วก็น้องปิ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 งยังไม่ขอบคุณเลยขอบคุณเป็นไหมนะปิงปิงนะหรือว่าสูบอย่างเดียว ขอบคุณนะเร็ว เร็ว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 มือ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 ไม่ไม่นุชเราไม่ทำนุชอย่ามาท้ายเราทำเราไม่ใช่คนที่จะมาทำอะไรแบบนี้ <laughs> เรามีหน้าที่กินอย่างเดียว นะครับกระเช้าเราก็ไม่เก็บนะนุชนะเก็บกินแล้วนุชก็ต้องเก็บเองเรากินเรามีหน้าที่ในการเก็บเนาะ ขอบใจมากขอบคุณที่กินนะ <laughs> ไปเราไปดู นะครับอึ่งไข่ นะครับอึ่งไข่กำลังไปสูบนะครับกระเช้าผลไม้กับตันตันอยู่ตอนนี้ พ่อสลวงค่อยๆกินนะพ่อนะ สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับไม่ได้แล้วตอนนี้กำลังกินอยู่ เราจะไปตรงไหนได้บ้าง อ้าวทำไมอึ่งไข่กับดูดอยกินหกจังเลยในลูก เรามันลูกคุณหนูนุชคือพ่อบ้าน <laughs> งั้นนุชเก็บละกัน <laughs> ว่าเรามันลูกคุณหนูเนาะอุ้ยซวยไม่ได้นะนุชนะ ใครบอกอยากจะเอามาให้เรากินเองกินเอามาให้เรากินนุชก็ต้องเก็บด้วย ขอบใจมากนะ ลุ้นๆสองพี่น้องแสนตันกับอึ่งไข่อึ่งดอยอันนี้สะดุดหรือเปล่าเนี่ยนะครับขึ้นจุดสีแดงอีกแล้ว นะครับไม่ค่อยสบายใจเลยครับเพราะว่ากลัวจะนะครับขึ้นจุดสีแดงมันขึ้นจุดสีแดงครับตอนนี้ไม่มั่นใจว่า สะดุดหรือเปล่านะ แม่สะดุดไหมครับสะดุดค่ะวิสะดุดแล้วสะดุดแล้ว ไม่ค่ะชัดแจ๋วเอาบางคนชัดบางคนสะดุด เอาแล้วมีมะพร้าวด้วย มะพร้าวจะเหยียบก่อนหรือจะกินเลยเลือกเอาดีๆนะแสนตัน นะจะกินเลยหรือว่าจะเหยียบก่อน นะครับโอเคนะครับพี่แสนตันกับอึ่งไข่สามารถกินด้วยกันได้นะครับนี่เขาสามารถกินด้วยกันได้แบ่งน้องกินนะพี่แสนตันใจดีมากนะครับถ้ามันเอาลงมาให้20กระเช้านะครับพี่แสนตันก็แบ่งไปให้ปิงปิงด้วยแบ่งไปให้ใบตองด้วยนะครับไม่หนำซ้ำนะครับยังเอาอึ่งไข่มากินด้วยนะครับช่วงนี้เราไม่ได้มาให้อาหารอึ่งไข่เลยครับ นะมาทุกครั้งเราก็ไปโผล่อยู่บนแสนธรรมารามไม่ได้มาโผล่ดูดอยเลยครับช่วงนี้ อยากจะมาดูดอยมากนะครับเดี๋ยวต้องมาเราต้องหาโอกาสสักวันนะครับมาไลฟ์กระเช้าให้ดูดอย นะครับมาไลฟ์กระเช้าให้ดูดอยนะครับนานมากให้เราไม่ได้มาไลฟ์กระเช้ากัน นะครับกับดูดอยเนี่ยอยากเจอมีนาค่ะ มีนาอยู่ด้านหน้าเลยครับ